ข้างหน้าโบเนี่ยนะคะ จะเป็นวิวแบบเทือกเขาคอเคซัสอลังการมาก ข้างหน้าโบเป็น Fifth Season ที่ตามทางตามถนนคือของพวกเธอเหรอจ๊ะ ขี่ม้าจ้า ตลอดทางเลยจ้ะ แต่ถนนแบบพังจริงเพื่อนๆ น่ากลัวจริงๆนะคะ ก้าวที่หนึ่งก็นับหนึ่งก้าวที่สองก็นับสองหัวเหอนี่คือหวีเข้าได้นะคะซันซิลอะไรเงี้ยเข้าได้นะ ลมนี่ตีตลอดเลยนะ เดินถัดจาก Fifth Season ไปก็จะมี lake lake หนึ่ง lake ทะเลสาบอยู่ไหน แต่ตอนนี้ leg ที่แปลว่าขาหายแล้วนะ เสียดายอ่ะไม่ได้เอาบิกินี่มา ไม่งั้นก็เล่นน้ำแล้วนะ และแล้ว finally นะ โบก็มาเจอ lake แล้วนะเพื่อนๆ ปากโบก็แบบเหมือนพูดยากอะมันหนาวมากอะ มี hot chocolate ไหมคะ ไม่มีไม่มี ถ้าเกิดว่าเปรียบคนไทยแบบ หนึ่ง ล้านคนบนนั้น มีคนไทยแบบ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนครึ่งด้วย คนไทยเยอะมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Boe Hope So นะคะ ตอนนี้นะโบยังอยู่ที่ Rooms hotel kazbegi อยู่นะคะ ก่อนที่โบจะเดินทางไป Fifth Season นะเพื่อนๆ โบอยากเก็บบรรยากาศของโรงแรมนี้ให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ทั้งวิวเอยแล้วก็ Facility ของเขาด้วยนะคะ โรงแรมนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ โบอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปพักเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะคะ โบจองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวยังไงโบรวบรวมคลิปที่เป็นเกี่ยวกับที่พักให้อีกทีนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดื่มด่ำกับโรงแรมต่อนะคะ โบจะมาเก็บบรรยากาศตรงลาน outdoor ของที่โรงแรมโบพักนะคะ Room Hotel Kazbegi นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเห็นวิวด้านหลังแบบ สว่างหน่อยนะ เดี๋ยวโบลองปรับดูก่อนนะคะ เป็นยอดเขา Kazbegi นะคะ ที่มีแบบหิมะปกคลุมตรงแบบ คือมัน on top อะอยู่ตรงอยู่ตรงข้างบนนะคะ เดินต่อนะ
먼저 컨트롤은 컨트롤러가 붙어 있는데.
อยากรู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นวิวในกล้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าเรานี่คือแบบ อลังการมาก โบเดินจากสุดตรงนู้นนะคะ มาถึงสุดตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเกอร์กิติเชิร์ตนะคะ อยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มองที่จออะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวลงวงให้แล้วกันนะคะ ก็ที่โบพาไปเมื่อวาน โอ้เพื่อนๆคือมันแบบดีมากจริงๆ ช่วงนี้ที่โบมาก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเห็นว่าใบไม้แบบเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสีเหลือง แดงน้ำตาลสลับกันไปนะคะตรงข้างหลังก็จะเป็นอาคารของโรงแรมแล้วนะคะ ใหญ่มาก โรงแรมใหญ่มาก ตอนนี้นะคะโบก็หมดเวลาที่ Rooms Hotel Kazbegi แล้วนะ แล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปนะคะ โบจะพาเพื่อนๆไปที่ Fifth Season Fifth Season นี่อยู่ที่เมือง juta นะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Fifth Season มีอะไรบ้างนะ แล้วก็อาจจะมีเดินขึ้นเขาด้วยนะคะ โอเคไปกันเลย go go จุ๊มเมง จุ๊มเมง หนูชื่อจุ๊มเมงเหรอตรงนี้ระหว่างทางจาก Kazbegi ไปที่ Fifth Season juta นะคะ ก็จะเห็นน้องวัวกับน้องม้าอยู่ใกล้ๆ มาทานอาหารสินะ
Humble.
ตอนนี้นะคะโบใช้บริการของพี่แท็กซี่ท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าถนนมันปิดนะเพื่อนๆ เราก็เลยจะขึ้นแท็กซี่นะคะ ขึ้นไปที่หมู่บ้าน juta นะคะ แล้วเราค่อยเดินเท้าขึ้นเขาไปที่ Fifth Season นะคะ เพราะว่าถนนนะมันเหมือนแบบมันมันเหมือนพังอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องใช้บริการเขานะคะ ซึ่งแท็กซี่ที่นี่เนี่ยเขาคิดราคาอยู่ที่ ห้าสิบ ลาลี จากจุดที่เราจอดรถข้างล่างนะคะ ไปจนถึงหมู่บ้าน juta ค่ะ แต่ถนนพังจริงเพื่อนๆ แบบน่ากลัวจริงๆนะคะ Fifth Season ขวาสุด สูงสุด โบกำลังจะเดินเท้าขึ้นไปที่ Fifth Season นะคะ เริ่มต้นจากที่หมู่บ้าน juta นะขี่ตามทางตามถนนคือของพวกเธอเหรอจ๊ะ มีเวลาว่างคุยกับเพื่อนๆนะคะ เวลาว่างนี่คือไม่ได้ไปทำอะไรนะเพื่อนๆ แต่ว่าหายใจอยู่ ใช้เวลาในการหายใจอยู่นะคะเพื่อนๆ หายใจไม่ทันเลย เพื่อนๆนึกออกไหมว่าแบบเวลาเราเดินอ่ะ คือเราก็เหนื่อยอยู่แล้ว เราต้องหายใจด้วย แล้วพอหายใจด้วยเนี่ย ขี้ม้าจ้า ตลอดทางเลยจ้า เราเห็นป้าย Fifth Season แล้วค่ะ my friend เขามาทางเราเหอะเวลาเดินขึ้นเขาอ่ะใช้สูตรโบก็ได้นะคะ โบนับหนึ่งถึงร้อยนะคะเพื่อนๆ คือก้าวที่หนึ่งก็นับหนึ่งก้าวที่สองก็นับสองอะไรเงี้ย เออมันช่วยได้นะ แต่ว่ารอบที่สองที่นับหนึ่งถึงร้อยนี่มัน มันบ้งนะเพื่อนๆ เอ้าบอกทำไม เอาเผื่อเพื่อนๆไปใช้ไง แต่ว่ารอบที่สองก็บ้งแล้วโบนับไม่ไหวแล้วนะคะ นับข้ามนับผิดนับถูก เห็นป้าย Fifth Season แล้วนะ โบถึงแล้วจ้า โบใช้เวลาเดินเท้านะคะ อยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ข้างหน้าโบเป็น Fifth Season เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันนะคะ หายเหนื่อยเลยนะเนี่ย เสียงฝดไฟฟ้าฟ้ากลับคืนมาแล้วนะคะโบสั่งลาเต้ร้อนนะ แล้วโบก็มานั่ง bean bag นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น area ของ Fifth Season แล้วก็ข้างหน้าโบเนี่ยนะคะ จะเป็นวิวแบบเทือกเขาคอเคซัสที่แบบอลังการมาก เดี๋ยวโบจะกลับกล้องให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้แบบคุยกับโบก่อนนะ แล้วโซนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่ให้นั่งดูวิวอ่ะเพื่อนๆหลายรูปแบบเลย อย่างโบเนี่ยเป็น bean bag นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีโต๊ะอยู่ด้านหลังนะคะ หรือว่าเป็นชิงช้าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มีหลายแบบให้เรานั่ง เดี๋ยวโบก็จะนั่งหลายๆแบบให้เพื่อนๆดูนะ แล้วเดี๋ยวพอโบแบบเสร็จสิ้นจากกาแฟแล้วนะ โบจะพาเพื่อนๆไปเดิน lake กันนะคะ แต่ว่าโบจำไม่ได้ว่ามันต้องเดินกี่ชั่วโมงหรือกี่กิโล แต่เดี๋ยวยังไงโบแบบบอกอีกทีนะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โบกำลังจะเดินไปที่ lake นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยพักที่ Fifth Season นะ เดินถัดจาก Fifth Season ไปก็จะมี lake lake หนึ่งที่ก็เป็น route ที่ทุกคนแบบว่าน่าจะชอบเดินนะ เพราะว่ามันเป็น lake ที่แบบเดินสั้นๆนะเพื่อนๆประมาณไปหนึ่งชั่วโมงสามกิโลเมตรอะไรประมาณนี้นะคะ route นี้เห็นเขาบอกว่ามันเดินง่ายนะคะ เพื่อนๆเขาชื่อว่า Chaukhi Lake นะคะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าโบกำลังจะเดินไปนะคะ ไปกลับก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงหกกิโลเมตรนะคะ เดินมาประมาณสามนาทีนะคะเพื่อนๆก็จะเจอแบบลำธารนะแบบเป็นน้ำแบบไหลลงมานะคะไหลลงมาจากภูเขานะหัวเหอนี่คือหวีเข้าได้นะคะสปอนเซอร์หวีหรือจะยังไงซันซิลอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้นะคือลมนี่ตีตลอดเลยนะคะเพื่อนๆแต่เย็นนะจ๊ะ ยังไม่เหนื่อยนะจ๊ะบอกเลย ไหว ลำธารตรงนี้น้ำแรงกว่าเพื่อนเลยนะคะ เสียดายอ่ะไม่ได้เอาบิกินี่มา ไม่งั้นก็เล่นน้ำแล้วนะ ไม่งั้นก็มีภาพบิกินี่แล้วนะ ยิ่งเข้าใกล้เทือกเขาภูเขาอันนี้นะคะก็ยิ่งสวยมากเลยอ่ะเห็นเขาบอกว่าข้างหน้านะถ้ามีแบบบ้านหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอ lake แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนยังไม่เจอบ้านหลังเล็กๆเลย ตอนนี้โบเจอบ้านหนึ่งหลังแล้วนะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นติด lake อะแต่โบว่ามันไม่น่าใช่แน่ๆอะเพราะว่ามันแบบไม่มี lake อยู่ตรงนี้นะคะเราต้องข้ามน้ำด้วยนะคะ อ๋อแต่เขาก็แบบก่อหินให้เราแล้วเอาถุงทรายมาใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราคงเดินง่ายนะคะ lake อยู่ไหน <laughs> lake ทะเลสาบอยู่ไหนแต่ตอนนี้ lake ที่แปลว่าขาค่ะหายแล้วนะขาหายจ้าเพื่อนๆ และแล้ว finally นะโบก็มาเจอ lake แล้วนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะด้านหลังอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำแข็งเลยนะคะแล้วปากโบก็แบบเหมือนพูดยากอ่ะเหมือนมันหนาวมากอ่ะแล้วเขาบอกว่ามาเจอ lake แล้วก็ต้องมาเจอนี่ Greenhouse นะคะอยู่ข้างๆ lake เลยนะคะแล้ววิวข้างหลังเพื่อนๆสวยมาก โบเดินเท้ามาหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยเดี๋ยวโบว่าโบลงไปถ่ายแบบดูแบบเกล็ดน้ำแข็งให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่าเรียกว่าเกล็ดน้ำแข็งไหมอ่ะเพื่อนๆบนผิวน้ำอ่ะเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วเดี๋ยวเดินไปดูบ้านสีเขียวหน่อยดีกว่าว่าบ้านสีเขียวมีอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ มีเจ้าของบ้านรออยู่นะคะ เจ้าของบ้านอยู่ตรงนู้น จุดที่โบอยู่นะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ระดับน้ำทะเลนะเพื่อนๆสูงมากจ้า route นี้ก็เป็น route แบบ hiking เบาๆนะเพื่อนๆเบามากค่ะตอนนี้คือสตงสติคือเบาหวิวล่องลอยไปหมดแต่เดี๋ยวมาแบบ ถ่ายคลิปตรงบ้านสีเขียวนิดนึงนะเดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึงอะ แล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่งองศาค่ะ มือแข็งไปหมดแล้วจ้าปากก็แข็งเนี่ยพูดไม่ออกแล้วเนี่ย ถึงขั้นไม่ไหวจ้ะแม่ต้องเอาเสื้อกันลมมาใส่นะคะ เดี๋ยวโบกำลังเดินขึ้นบ้านสีเขียวนิดนึงนะว่าข้างในเขามีอะไรนะคะ ส่องไปหน่อยอ๋อเป็นร้านกาแฟมีฮอตช็อกโกแลตไหมคะไม่มีไม่มีตอนนี้กำลังจะเดินกลับนะคะเพื่อนๆตอนกลับนี่เหมือนลูกชิ้นเลยค่ะเดี๋ยวงั้นเราไปเจอกันที่พักเลยนะคะ Fifth Season นะจ๊ะ ตอนนี้เจอมอม้าคึกคักนะคะมอม้าเนี่ยอยู่กับน้องวัวนะอยู่ด้วยกันเลยอ่ะเพื่อนกันอยู่ด้วยกันได้เนี่ยไม่ตีกันเนอะ ตอนนี้เจอหมาตัวไหนพันธุ์อะไรสีอะไรก็จุ๊มเหม่งหมดแล้วนะคะจุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มก็ไม่แน่ใจ จอร์เจียเนี่ยจุ๊มเหม่งเยอะมากเลยนะเพื่อนๆไปที่ไหนก็มีแต่หมา จุ๊ม จุ๊ม น้องเป็ดที่นี่นี่มีหลายสีมากๆเลยนะคะ มีสีชมพูสีเขียวอยู่ในตัว ชมพูเขียวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆค่ะพอกลับมาจาก lake นะโบก็มาสั่งนะ green tea นะแบบที่เป็น hot green tea นะคือแบบอยากอะไรอุ่นๆนะคะแล้วก็หิวด้วยนะแล้วก็สั่งมาแบบคล้ายๆเหมือนเป็น snack เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆเขาชื่อว่า คาดิสเวลี่อะไรสักอย่าง อ่านผิดแน่นอนจ้าเขาบอกว่ามันเหมือนคาจาปุรินะคะแต่ว่ามันออกมาในรูปแบบเหมือนพิซซ่าสับแบบสามเหลี่ยมในนั้นก็จะมี beef มีเนื้อนะคะแล้วก็มีชีสแล้วก็มี herb นะสมุนไพรของเขาอ่ะอันนี้นะคะอันนี้นะคะ อืม อร่อยค่ะอาหารที่โบสั่งนะคะที่เป็นเนื้อสไลด์อันนั้นนะคะอร่อยนะคะแต่ว่าติดไปทางเค็มนะคะแต่แอบบอกนิดนึงนะเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวนะคะตอนแรกทานเข้าไปเนี่ยก็ยังแบบเอ๊ะไม่เหนียวนะชิ้นนั้นแต่ชิ้นอื่นๆก็จะเหนียวนิดนึงนะคะลองดูนะ แล้วก็ซอสเศษนะคะก็คืออร่อยอีกแต่ว่าก็ติดไปทางเค็มอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าที่โบชอบมากๆเลยอ่ะก็คือไอ้ที่เป็นสลัดอ่ะเพื่อนๆที่เป็นสลัดของเขาอ่ะน่าจะเป็น Georgian สลัดอะไรสักอย่างนะคะอร่อยมากคือ บอกเลยว่าสำหรับโบเนี่ยอร่อยกว่า room เมื่อวานที่โบไปพักนะคะ Rooms hotel kazbegi อ่ะโบชอบอันนี้มากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติไวน์นะ ใกล้เคียงกับโรงแรมที่ Rooms มากเลยนะคะ ก็อร่อยนะ โบบอกว่าโบอยากกินแบบ sweet wine อะไรเงี้ยเขาก็จัดมาให้นะคะ ตอนนี้นะคะโบกำลังเดินลงจาก Fifth Season นะคะโบมาพักที่นี่หนึ่งคืนตอนขึ้นนะนะโบลืมเล่าให้ฟังคือแบบบางคนเขาอาจจะเดินก็ได้นะเดินขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติไม่ไหวอ่ะเขาก็มีแบบลานะเอ๊ะลาหรือม้า อะไรสักอย่างนะคะค่าใช้จ่ายก็คือถ้าเราจองกับ Fifth Season แล้วก็เราให้ทาง Fifth Season เนี่ยจองม้าให้เราเนี่ยก็จะอยู่ที่สี่สิบลาลีนะคะแต่ว่าโบเห็นแบบมีแม่ๆขึ้นมาโบก็เลยถามเขาว่าเขาแบบเออค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาขึ้นมาที่ห้าสิบลาลีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้ที่พักจองให้อ่ะก็จะได้ลดไปสิบลาลีนะคะ Hi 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 ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบก็ลงมาถึงที่หมู่บ้าน juta เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวอ่ะโบอ่ะจะต่อแท็กซี่เพื่อไปตรงจุดที่โบจอดรถฝากรถเอาไว้นะคะ Fifth Season นะคะโอ้โหถ้าเกิดว่าเปรียบคนไทยแบบหนึ่งล้านคนบนนั้นนะบนนั้นมีคนไทยแบบ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนครึ่งด้วยอะ คนไทยเยอะมากเลยนะคะสมมติว่าโต๊ะอาหารนะเขามี ห้าหก โต๊ะตรงนั้นใช่ไหมคะคือคนไทยอ่ะก็ไปละห้าโต๊ะอะไรเงี้ยหนึ่งโต๊ะเป็นต่างชาติก็แค่อยากบอกว่าอยากให้คนไทยมาเที่ยวนะพอเราเจอคนไทยในนั้นนะเพื่อนๆเราก็แบบดีใจมากพูดคุยกันสนุกสนานนะคะสำหรับ Fifth Season นะคะเดี๋ยวเอาไว้จบคลิปเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยโบจะพาไปแบบเมืองไหนอะเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ อ้อโบใช้เวลาเดินลงมาจาก Fifth Season ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนโบนั่งแท็กซี่ลงมา สี่สิบ ลาลีนะ ลองต่อดูนะคะจากห้าสิบเหลือสี่สิบแต่ตอนขึ้นมาต่อยังไงก็ไม่ยอม